泰国法政大学经济学院副教授、泰国著名新闻评论员阿宋西表示，习近平主席在亚洲基础设施投资银行第五届理事会年会视频会议开幕式上的致辞，为亚投行的发展指明了方向。
ฉันได้ได้มีโอกาสติดตามนะคะในโอกาสที่ผู้นำจีนได้เข้าไปในร่วมในพิธี ประชุมเนี่ยนะคะวาระห้าปีของธนาคาร เอ ไอ บี นะคะก็มองว่ามันเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะคะที่ประเทศจีนเนี่ย เป็นเครื่องพิสูจน์อันหนึ่งนะคะที่ที่เห็นได้ชัดว่าประเทศจีนบอกว่าจะให้การสนับสนุนกลไกพหุภาคีของความร่วมมือกันแล้วก็ดิฉันก็ มองว่าการที่มี การที่ธนาคาร เอ ไอ ไอ บี เนี่ยเอากลไกของสิ่งที่เรียกว่า Good Governance นะคะหรือการมีหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารธนาคาร นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับให้สมาชิกได้มั่นใจนะคะว่ามีความโปร่งใสแล้วก็มีมี Good Governance ในการจัดสรรเงินทุนให้กับประเทศสมาชิกเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ
阿宋西还表示，泰国作为亚投行的创始成员国之一，在基础设施建设方面受惠颇多。
นะคะสำหรับดิฉันเนี่ยคิดว่าธนาคารแห่งนี้เนี่ยมันมันสะท้อนหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือมันสะท้อนถึงความร่วมมือในระดับพหุภาคี ที่พวกเราร่วมมือกันทางด้านการเงินนะคะธนาคาร เอ ไอ บี เนี่ยมีความสำคัญจากมุมมองของประเทศไทยก็คือว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศกำลังพัฒนานะเราต้องมีอะไรที่จะต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเยอะมากนะคะทั้งในเรื่องของสนามบินแห่งใหม่ ทั้งในเรื่องของ ถนนหนทางโครงสร้างรถไฟอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การมีธนาคาร เอ ไอ บี เนี่ยดิฉันมองว่ามันเป็น ทางเลือกหนึ่งของเรานะคะของรัฐบาลเราในการที่จะ ใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะกู้ยืมมาเพื่อการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานในประเทศของเราหรือไม่
阿宋西说，中国经济的发展能够带动世界经济的发展。
ผลของการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะก็เศรษฐกิจทั่วโลกก็ ติดลบนะคะเติบโตติดลบประเทศไทยก็เป็นนะคะหลายประเทศก็เป็นสิ่งที่ จีนสามารถเรียกว่าแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้ทำให้เศรษฐกิจของประเทศจีนสามารถฟื้นได้ในไตรมาสสองด้วยตัวเลข สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่อันนี้น่าชื่นชมซึ่งการที่จีนเนี่ยเป็นประเทศขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้จีนคือ เครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจโลกนะคะในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจโลกโตไปได้ได้นะคะแล้วก็การเติบโตของประเทศจีนเนี่ยจะเป็นโอกาสให้กับประเทศอื่นๆนะคะที่จะได้เติบโตไปด้วยกัน